ชูมาพบเกษตรกรคนเก่งอีกคนแล้วค่ะ ทั้งคิดทั้งทำทั้งดัดแปลง จนได้นวัตกรรมที่ลดการใช้พลังงานและประหยัดเงินด้วยค่ะ
นี่ครับผมกำลังนึ่งก้อนเห็ดอยู่ครับ
เตานี้ลุงทำเองเลยเหรอคะ
ครับ อาจารย์ปาไปดูงานนำไปหันมาหลายๆตีครับเป็นใจระบบไอ้น้ำกัน แล้วผมนี่ก็ใจเต่าลูกทุ่งอยู่
ค่ะ
หนึ่งถังสองร้อยลิตรครับ และที่นี่มันเปลี่ยนพื้นโดยลำหนึ่ง กะพันสาม
ค่ะ
ได้ข้างหนึ่งฮะเริ่มเดินนี่ผมเปลี่ยนมาใจเต่านี่
ค่ะ
ลำพันสามผมใจได้สองข้างเลยก่อนที่จะได้เจ้อี้นะครับผมก็ลองพิษลองถูนะฮะตุ๊บเป็นสองเตี่ย ทำใหม่ทำใหม่เอาจนได้เลยไม่ย่อท้อครับ
ไม่ยอท้อ
ฮะ เพราะมีกำลังใจดี <laughs> เพื่ออาจารย์สนับสนุน